สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยามว่างๆ ครับผม วันนี้วันหยุดเนาะครับเนาะพี่น้อง มาเอาควายครับ มาเลี้ยงควายนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศยามแลงๆ นำครับผม บรรยากาศยามแลงครับผม บรรยากาศดีครับ มา มาหน่อยครับผม นกหลายหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ขาว จักนก จักนกเอี้ยง นกเจ้าครับผม หลายครับ ดูนะครับ โอ้ บรรยากาศดีแฮงครับ ยามมื้อแลงแดดบ่ค่อยมีครับ มากับลูกน้องหนึ่งตัว มา โอ้ย มา ผู้ใดเบิ่งธรรมชาติเบิ่งนะครับเด้อพี่น้อง บรรยากาศดีครับ ยามแลงนะครับ นกหลายหลายครับ นกมาเลี้ยงควายเนาะ แกะควายแป๊บนึงครับเนาะ ย่าง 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 หมู่ไปแล้ว ย่างครับ ย่าง มันบรรยากาศยามแลงครับ เลี้ยงควาย ครับ จักควายจักงัวครับผม ย่าง ย่าง บรรยากาศดีครับผม โอ้ เนี่ยไปเขียวเบิดครับ ตรงนี้มันเป็นเขาบ่เฮ็ดนาครับพี่น้อง ก็ได้เอางัวกับควายมาปล่อยไว้ครับผม เสร็จแล้วครับ เดี๋ยว หญ้าหลายๆ ครับพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ค่อยกิน มันมากินหญ้าในคันแทนา เดี๋ยวเอาควายไปก่อน แล้วก็จะกลับมางัวนะพี่น้องเนาะ วันหยุดพักผ่อน เลี้ยงงัวกับเลี้ยงควาย เขากินหญ้า ถ้าเขากินเขาเลย มันก็อิ่มนะครับพี่น้อง แต่ว่าเอามาล่ามไว้มันก็บ่กิน มีแต่หญ้าหลายๆ มันก็มายืนเฝ้าซื่อๆ ผักขะแยงก็ได้ครับ มีแต่ขะแยงครับผม ได้อยู่เด้พี่น้อง เห็นเขาเก็บไปขาย ผมมีแต่ปลาเนี่ยครับ เห็นเขาเก็บไปขายตลาด 5 บาท อุ้ย แต่มาเก็บอยู่นี่คือเก็บอยู่เงินเป็นบักหลายครับ อู้ มีแต่ผักขะแยงไปเลยครับ แม่นเบิดครับ ธรรมชาติเลยครับ หอมครับ หอมแฮง ไปใส่ต้มกบเบิ่งแน่เนาะพี่น้องเนาะ ต้มกบต้มปลา เฮ้ย ว้า เข้ากันมันยังครับพุ่น โอ้ย เขียว ผักขะแยง ป่านี่มี สงสัยมีแต่ป่าผักขะแยงครับ เต็มเบิดเลยครับ เดี๋ยวเอาไปเข้าคอกครับ บ่ได้เอาเฟืองให้กิน แล้วก็เอาหญ้า เอาเฟืองไปตัดให้กินครับพี่น้อง มันจั่งสิอิ่มเร็ว เดี๋ยวจั่งสิมาเอางัวใหม่เนาะ ครับ กำลัง มันฮู้จักความพร้อมเลยครับ ว่าโตปล่อยปุ๊บ มันย่างทันทีโลด คอกอยู่ไสปุ๊บ มันกิน กิน กิน ย่างปุ๊บ มันก็เข้าคอกทันทีโลด โอ้ ฮู้จักความแฮงนะครับ มีอยู่สี่ตัว เห็นบ่ครับ งัว อาชีพเสริมเนาะครับเนาะ เฮ็ดไป แต่ว่าเดี๋ยวนี้งัวหลายครับพี่น้อง นี่เด้อ อยู่ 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 ให้จับเนี่ย โอ้ โอ้ ปวด ปวด โอ้ย น่ะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง มึงหันบ่ให้เฮาจับ บัดนี้ย่างก้นอีกบัด สิไปไส อยู่หั่นแล้ว มันอยากให้ไปแก้ให้มันครับ นี่ นี่สองตัวดู นี่ เมื่อกี้อยู่ บัดนี้หูยาวครับพี่น้อง หูยาว ตัวนี้บ่ยาวแต่ใด แต่ว่าสีไหครับผม สีแดง เอานะ เพิ่นอยู่นำกัน อยู่นำกันขนาด มันกินเมือเนาะครับ กล้วย ย่างอ้อมๆ ไป เดี๋ยวกลับมางัวใหม่นะครับ แม่เพิ่น หม้อ ตื่นครับ บรรยากาศแลงๆ ก็แนวนี้ครับ เบิ่งไปนำกันเนาะ โอ้ย งัวหลายครับ ควายหลาย เขาก็มาเลี้ยงคือกันครับ เขาก็มาปล่อยเลี้ยงคือกัน เพิ่นก็ปล่อยมา ปล่อยกินฮอดพอดี ฮอดบ้านพอดีปุ๊บก็เอาเข้าคอกแล้วก็เอาหญ้าตัดให้มันกินครับพี่น้อง ครับ มันจะอิ่มไวครับ ถ้าสมมุติว่าให้มันกินเอง โอ้ย กินก็บ่เกลี้ยงจักเม็ดครับ ถ้าตัดนี่มันเกลี้ยง ครับ ปุ๋ยหว่านใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ในช่วงนี้เฟืองก็บ่ค่อยได้กินครับ เพราะว่าหญ้าหลาย จักประมาณพฤศจิกา ธันวานี่ครับ ตุลานี่ครับ พฤศจิกา ธันวา มกรานี่ครับ ตัวนี้เอาเฟืองให้กินครับ มาเขาเรียกว่า เขาเอิ้นว่ามาม่าแห้งเนาะ มาม่าแห้ง ข้าวปีนี้เพิ่นก็งามครับพี่น้อง โอ้ย มีแต่รวงครับ มีแต่รวง มีแต่ฮวงบ้านเฮาครับ ตอนแรกขึ้นคือยังบ่เป็นตาเบิ่งครับ ถ้าถอกมาคือสิ โอ้ งามของเขาตัวละ เห็นบ่ครับ เพิ่นก็กินของเพิ่นล่ะครับ เลี้ยงไปเรื่อยก็อิ่มเลยนะครับพี่น้อง แต่ที่ฮอดคอกก็สิกินได้หลายเติบอยู่ครับ แต่สมัยก่อนบ่มีหม่องนี้ครับ พู้นลงเขื่อนพู้นนะครับพี่น้อง เขื่อนสิรินธรเนาะ เขื่อนสิรินธร ไล่ลงไปพู้นแล้วครับ แต่สิกลับมาได้ แต่สิไปฮอด ใช้เวลาเป็นชั่วโมงครับ กลับขึ้นมาอีกชั่วโมงหนึ่งคือกันครับ รถก็หลายครับ จนใจออกพู้นนะว่าสิบ่เลี้ยงพู้นนะครับเด้อ นะครับ ตัวนี้ก็ยังโอเคอยู่ครับ มันมีหม่องเลี้ยงหม่องปล่อยอยู่เนาะครับเนาะ บรรยากาศ โอ้ย บรรยากาศดีครับ แดดก็บ่แดด โอ้โหครับ นกก็หลายนะครับ ถึงทายผู้ใดบ่เคยเห็นก็เบิ่งนะครับเด้อ พวกในเมือง ส่วนมากพวกอยู่ในเมือง กลางเว็นเฮ็ดงาน กลางคืนนอน บ่ซั้นก็กลางคืนเฮ็ดงาน กลางเว็นนอนครับ บ่ค่อยได้เห็นเด้ครับ บรรยากาศดีๆ ครับ ประมาณนะครับ ในสังคมในเมืองเนาะครับเนาะ ทีนี้บ้านนอกเฮาก็หากินไปแนวนี้แหละครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไป สุขใดจะสุขเหมือนบ้านเรานะครับเนาะ บ้านเฮานี่สบายครับ แต่ว่าขาดเนี่ยก็คือเงินครับ เงินมันหายากนิดนึงครับ แต่ในเมืองนี่เขาก็จะ แต่ละมื้อนี่เขาก็จะหาเงินเนาะครับเนาะ จันทร์ถึงศุกร์นี่เขาก็จะหาเงินอย่างเดียว บ้านนอกเฮานี่ แต่สิได้แต่ละบาท 2 บาทนี่ โอ้ ยากครับพี่น้อง นะครับ ถ้าบ่มีอิหยังเฮ็ดกินนี่บ่ได้เลยครับ ก็ดีแน่แต่มีข้าวกินเท่านั้นนะครับพี่น้อง พุ้น ดีแน่แต่มีข้าวกินครับ ข้าวก็บ่ได้ซื้อเพิ่นนะครับ เฮ็ดกินเองครับ หาแนวแต่แนวกินเท่านั้นนะครับ หาปลา ถ้าดูแน่ก็พุ้นครับ ลงเขื่อนพุ้นนะครับ ใส่มองเนาะพี่น้อง ใส่มองครับผมนะครับ นี่มันจะกลับไปไสแล้ว มันคือบ่เข้าคอกแล้วพี่น้องเอ้ย กินมาพุ้นเลย ลูกมันไปพุ้นเบิดแล้ว เหลือแต่แม่มันครับ แม่มันกินอ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่นี่ล่ะ โอ้ ตัวนี้ก็ผักขะแยงเลยพี่น้อง หลายหลายผักขะแยง ผู้ใดบ่มีก็เอาเด้อครับเด้อ เพิ่นบ่ให้ซื้อดอกแถวนี้นะครับ เพิ่นบ่ให้ซื้อดอก ไปอยากก็ไปปลูกก็มาเอาครับผม อ๋อ หลายแฮงแหม นะ มีแต่ป่าผักขะแยงครับ ส่วนมากเขาจะเอาไปปลูกไว้เนาะพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่บ่ได้ปลูกครับ มันหลายอีหลี มาพ้อฮังต่อพี่น้อง พุ้นนะ บักใหญ่หนึ่งครับ เห็นบ่ ฮังต่อนะครับเนาะ โอ้โห ฮังต่อครับ ฮังต่อ ป่ะ จะสิไปเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง อู้ ฮังต่อแบบใหญ่ครับ นกก็มีครับ มันอยู่ใกล้ๆ กัน แต่ว่าตัวนี้อนุรักษ์ไว้ครับ สิเอาฮังมัน บ่ให้คนเอาครับ นะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ แล้วพามาเบิ่งบรรยากาศแลงๆ ครับผม ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์นี่นะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปครับผม ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ